อืม ก็เงียบเลย มากินข้าวลงเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง มามานี่นี่ สวัสดีครับเร็วๆ เอานะครับวันนี้นะครับเอาเมนูมาฝากพี่น้องเป็นเมนู เอ่อร้อยเลือดนะพี่น้องเด้อร้อยเลือดอ่องต้องเลยพี่น้องนี่นี่นี่ คักขนาดเลยพี่น้องวันนี้ มื้อนี้อยู่ยโสนะพี่น้องเนาะครับ ตัวนี้เป็นต้มนะพี่น้องเอามาเอามาสดน้ำนะพี่น้องเด้อเป็นต้มเป็นอ่อมเนาะครับเนาะ ผักเอามามื้อนี้ก็มีบักถั่วนะพี่น้องเด้อมีบักแตงนะครับมี เอ่อหัวหอมมีสะระแหน่มีผักชีลาวด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้มันนอนละบาดนี้
มามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันนะครับเด้อ ข้าวเหนียวคือเอาพี่น้อง
อืมถ้าเบิ่งมันนอนถ้าเบิ่ง
เอา อืมตามมันเลยเดี๋ยวลุงให้กินข้าวกันมาเนี่ย มาได้พี่น้องเด้อแซ่บๆกันเด้อมาเนี่ย อืม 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 คักขนาดพี่น้องเอ้ย อืม ต้องกราบขอโทษพี่น้องผู้คนไปกินดิบได้เลยพี่น้องเด้อ
ชาตินี้มันทานมันบ่
อืม เสียพี่น้องเอ้ย
ไปเอาสิ้นให้หมากินสิ
คักขนาดเลย
เอาสิ้นให้หมากินสิ ชาติ
อืม
เอาสิ้นให้หมากิน
สวัสดีครับพี่น้องเลยลูก
เอาบักแดงให้มันกินบ่ ชาติ
อืม
เอาบักแดงให้มัน
มามาพี่น้องแซ่บๆกันที่เราพี่น้อง
โอ้ หอมีแต่ยังบ่หู
อืม กินน้ำอยู่บ่ อืม โอ้ มีเสือน้ำเลยพี่น้องเนี่ยผมซอยเสือใช่ไหม ค่าขนาดเลย อืม ไม่ได้กินโดนละ งักไปกินบ่ หืม อืม อืม ก็เงียบเลย มากินข้าวลงเด้อ
จับมือมัน
บ่ อืม อืม
อุ้ย กินหลับเด้
เสียบพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ไปจับ หมวกกันน็อก เอาไปค่ะ
หืม
เอายาหมาที่กิน
<laughs>
เอาเอาไปค่ะ
หืม
หมาที่กิน
อืมอืม
หมาที่เลีย
เฮ้ยเบิ่งกล่องกันพี่พี่น้องเลย สวัสดีครับนายก อืม คักเลยพี่น้องอ่ะ หอม
เออ ว้า
คักขนาด วันนี้กลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้
มีโอกาสกลับบ้าน
โอ้ โอ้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 
อืม
ก็ ก็ก็ก็
เดินเจ๊กลับพี่เขาเร็ว อืม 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 เดือดสีซองเลยพี่น้องเอ้ย
เหนื่อย อืม
อืม
โห
อืม
มันโทรศัพท์ชาร์จกัน โอ้
อืม แซ่บป่ะ อืม อย่ากดเด้อ
โอ้ส่องมาอยากนะ ได้กด โอ้ยเชีย
อืม
โอ้ เฮ้ลูกมันเบิ่งลูกเขาดิ
สนเดือดมา อืม
เยอะกล้อง
หวานจ่วยเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
อืม
ยังแล้วอ่ะ
อืม อืม ฟงบินต่ำก็เริ่มไหล อืม ได้จูไปได้มาพี่น้อง
หยา
อืม แซ่บหลาย
บ่ได้ใช้กล้องว่ะ เบิ่งรูปกล้อง อย่าสิเบิ่งรูปกล้อง ถ้าถ่ายรูปได้หยัง
อืม อืม อืมโอ้ คักคัก
จ่าชาติ
อืมรู้จักจ่าชาติทุ่งกุลาบ่ ยักษ์รู้จักอยู่บ่
ชาติก็มาอยู่นี่ล่ะ
อยู่แหล้วเนาะ
ก็อยู่อ่ะ มาเฮ็ดหยังล่ะนี่
อืม อืม
เที่ยไปบ่ได้ล่ะ อิหยังล่ะบาดนี้ จ่าชาติพาวพาว
ไม่ว่าจ่าชาติภาคเผาบ่ อืม มื้อนี้แดดดีพี่น้องเอ้ย อืม ผมบ่ได้จวดเลยพี่น้องลืมเลย อืม
เอากล้องคนละส่วนหลาย
อืม
กล้องใดล่ะ
หืม
นี่หรือเปล่า นี่
อืมแดดส่องหน้าปะเนี่ย
นี่ไง นี่แหละกดจ่าชาติทางนี้นะ
อืม
YouTube ก็มี
อืม อืม เขาท่าพี่น้องเอ้ย เอาแต่เช้านี่ก็ได้การอยู่ อืม อืม อืมไปก่อนมามันคือจะได้สิทธิ์ อืมเอาอืมสิบ่ใครเบาปานใดเด้อพี่น้องเด้อบ่เบาหลายใหญ่ห่าง อืมอืมสวดเอาคำใหญ่เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้ออืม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 มาครับสวัสดีครับพี่น้องเลยเด้ออืมเอามีแนวติดปากลุงบ่มีแนวติดปากอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเนาะ <laughs> เอานะครับเนาะก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเนาะช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายนะครับเนาะก็รบกวนพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาเนี่ยนะครับเด้อก็มื้อนี้ผมเอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ <laughs> มาเป็นเมนูบ้านๆนะพี่น้องเนาะเมนูอีสานบ้านเฮาสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้มาพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะเอามาพี่เร็วสวัสดีครับเร็ว
อันนี้กล่องเงินสีฟ้า
สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ